อยุธยานะครับ สถานีสระบุรี สถานีแก่งคอยนะครับ เราจะถึงจุดชมวิวนะครับ โดยเวลาประมาณนะครับ9:25เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับลืมไป ท่านใดนะครับสะดวกสแกน QR code นะครับ แผนที่ นะครับแนะนำจุดท่องเที่ยวภายในเขื่อนนอกเขื่อน นะครับ สามารถสแกนได้เลยนะครับ มีติดด้านตรงด้านตู้ด้านซ้ายขวานะครับ เนี่ยครับด้านตู้ซ้ายขวาเลยนะครับ ตรงผนังตู้นะครับ ซ้ายขวาสามารถสแกนได้เลยนะครับ ท่านใดถ้าไม่สะดวกสแกนนะครับ สามารถยกมือนะครับ รับโบรชัวร์นะครับ รบกวนถ้าท่านใดสะดวกสแกนจะดีกว่านะครับเก็บไว้ดูได้เลยไม่หายนะครับรบกวนนะครับท่านผู้โดยสารนะครับ ครับเราจะถึงจุดชมวิวนะครับ ได้ยินไหมครับได้ยินสั่งได้ยินไหม ได้ยินนะครับ เดี๋ยวเราจะถึงจุดชมวิวนะครับ เวลาประมาณ 9:25 นะครับ จุดชมวิวรถไฟลอยน้ำ 9:25 เราจะมีเวลาให้ท่านนะครับ ลงไปถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูป 20 นาทีนะครับ กับวิวรถไฟลอยน้ำ 20 นาทีนะครับ เรามีเวลาให้ท่านไปลงถ่ายรูปกับจุดชมวิวรถไฟลอยน้ำ 20 นาทีนะครับ ดูด้วยกันได้นะครับ ตามโบรชัวร์หรือที่ท่านสแกนไว้นะครับ ดูด้วยกันได้นะครับ